ใดจะขาดตกบกพร่องมีมากมีน้อยไม่ได้สำคัญยิ่งกว่าธรรมสมบูรณ์ อะไรที่แจ้งให้ทราบตรงนี้ตรงที่เป็นความมุ่งหมาย อะไรจะเกิดขึ้นมาให้เป็นความบริสุทธิ์ใจ มีเรื่องนั้นมีเรื่องนี้มันก็เป็นอุบาย เรียกเคียงเคียง เป็นการกดขี่บังคับกันอยู่โดยทางอ้อมนั่นแหละ มันก็ขัดต่ออัธยาศัย มันไม่ใช่ศรัทธาแท้เนี่ย เราคิดจะให้ทราบ ผู้รับก็ไม่รับแบบนั้นนี่ รับแบบมาด้วยความบริสุทธิ์รับด้วยความบริสุทธิ์เป็นธรรม ตรงนี้ระวังนะ มันเป็นอย่างนั้นนี่นะ คิดหมดแล้วนี่ไม่งั้นกล้าสอนหมู่เพื่อนเลย มองไปที่ไหนก็มองหมด เราก็เคยเกิดกับโลกมานานนั่น เห็นอะไรดีเห็นอะไรวิเศษจนลืมเนื้อลืมจนจะลืมเนื้อลืมตัวมันก็เห็นมาแล้วมันเป็นมาแล้วจิตนี่ ถ้าพูดถึงเรื่องรักผมก็เคยพูดในหมู่เพื่อนฟัง จนกระทั่งนอนไม่หลับมันจะตาย อืม นั่นจะเป็นฆราวาส รักผู้หญิงไม่ใช่อะไร อืม รักก็เป็นรัก ญาติวงกันด้วย นั่นก็ถูกผู้ใหญ่ตีแหลก ฝ่ายหนึ่งก็ว่าอ้าวดี เป็นวงสกุลเดียวกันญาติเดียวกันได้กันก็ยิ่งเป็นกันเอง ก็ยิ่งง่ายเนี่ยทางหนึ่งก็เห็นอย่างนั้น อ่าทางหนึ่งว่านี่พวกจะมาทำลายสกุลกันเหรอเนี่ยนั่น คนนี้ชื่อว่างั้นคนนี้ว่างั้นเรียกกันว่างั้นที่นี่จะมาให้เรียกคนนี้เป็นปู่คนนั้นเป็นย่าคนนี้เป็นอย่างนั้น ถูมาเรียกกันได้ลงคอเหรอนั่น ถือว่าเป็นสิริมงคลอะไรในการทำลายญาตินี่เหรอนั่น พวกหนึ่งขึ้นอย่างนี้ในวงญาติ พิจารณาดูทางเหตุผลแล้ว เราก็ยอมอ้าวถ้างั้นก็ตัด มันจะตายก็ยอมตาย เอามาแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ ลงได้ขวางผู้ใหญ่ขวางญาติขวางวงขวางสกุลแล้วเอาประโยชน์อะไร จากสิ่งเหล่านี้ทั้งทั้งที่มันจะตายหัวใจมันรัก เอามาแล้วมันก็ขีดมันก็ขวางนั้นนะหาความเจริญไม่ได้ เพราะเราเพียงเท่านี้ทำความเสียหายแก่ วงสกุลมากมายไม่มีใครเห็นดีด้วยแล้วเอาไปทำใหม่ นะ นี่ก็เคยเป็น ตัดลงอย่างขาดสะบั้นเลยหัวใจนี่ ขนาดนั้นนะไม่ใช่เล่นนะจิตนี่นะ นี่อย่างนี้มันก็เคยเป็นมาแล้ว แล้วเคยสู้มันมาแล้วด้วย ต่อไปก็จะมาอุด หัวเราะเรื่องเจ้าของไม่พ้นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ก่อนมันจะไม่ มันจะไม่มีญาติมีวงไม่มีพ่อมีแม่มันจะมีแต่มันคนเดียวเก่งกว่าพ่อกว่าแม่กว่าญาติกว่าวงกว่าใครทั้งหมด จะให้ได้อย่างใจ เหมือนอย่างนั้น กิเลสน่ะมันหนักขนาดนั้น แต่เวลาเรื่องทั้งหลายขึ้นมาแล้วเหตุผลนี่ เพราะเราก็ไม่ต้องการจะเป็นคนเลวขนาดนั้น จะทำได้ลงคอเหรือ มันก็ต้องยอม ยอมทั้งทั้งที่ตัวกิเลสมันไม่ยอมเอาเอาไม่ยอมก็เอาตาย เห็นแต่วงศกุล ว่าแต่ขาดไปบ้าง ออกปฏิบัติ ก็ไปเจอตรงนั้นอีกก็ไปเจอตรงนี้ เรามาแก้กิเลสแล้วมันทำไมถึงมาเป็นแบบนี้ คนไม่เคยพบหน้าพบตากันเลยตั้งแต่วันเกิดมามาเจอก็มันทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันอะไร มาแก้กิเลสแล้วทำไมมันถึงมาเจอแต่อย่างนี้เนี่ยฟาดกันเลยฟาดกันเลยนี่หมายถึงว่าจิตที่ยังไม่มีหลักมีเกณฑ์มันเป็นไปได้ไหม รบกันอยู่นั่นแหละ ไม่มีอะไรที่จะกวนใจยิ่งกว่าตัวนี้เท่าที่ทำผมปฏิบัติมา ตัวราคะตัณหานี่ตัว เด่นที่สุดและตัวดื้อที่สุด ตัวทำลายตัวเองทำลาย ธรรมทั้งหลาย โดยไม่รู้สึกตัวที่สุดก็คือตัวนี้ เวลาเหยียบหัวมันลงไปมันถึงจะรู้มันได้ชัด โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ พอตอนนี้มันสงบลงไปมันก็ เย็นแล้วทีนี้สบายไปหมดโอ้ยังรู้ว่าต้องแหมตัวนี้เป็นข้าศึกสำคัญมาก ฟาดมันลงไปฟาดมันลงไป นะยิบยิบยับยับมาตีลงไปฆ่าลงไป จนกระทั่ง เรื่องของโลกกว้างแสนกว้างหมายแสนหมายมุ่งแสนมุ่ง เห็นอันนั้นวิเศษอันนี้วิโสม ก็จางไปจางไปเพราะทำไมมันถึงจางทีก็เพราะอันนี้มันเด่นนี่ ทำนี่เด่นในหัวใจเด่นขึ้นเด่นขึ้นมันก็ปล่อยแล้วสิ อะไรก็สู้นี้ไม่ได้สู้นี้ไม่ได้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเด่นขึ้นมันก็ปล่อยวางมัน ฟาดออกไปซะจน โลกธาตุภายในจิตใจนี่มันสะเทือนหมด แตกกระจายหมดแล้วเห็นอะไรที่นี่ นั่นแม้แต่ธาตุแต่ขันธ์มันจะไปเมื่อไหร่ก็ไปสิเนี่ยอยู่นี่ก็อยู่มานานแล้วนะ พาอยู่พากินพาหลับพานอนพากลับพาถ่ายยุ่งแต่เรื่องอันนี้ทั้งนั้นเลยพาราฮาเวปัญจขันธาไม่มีอะไรหนักยิ่งกว่าขันธ์ทั้งห้านี้ ภูเขาทั้งลูกเราไม่ได้แบกมันจะรู้ว่ามันหนักได้ยังไง แต่ตัวนี้เราแบกไปทุกวันทำไมจะไม่รู้ว่ามันหนักนั่น ที่พระพุทธเจ้าว่าพาราฮาเวปัญจขันธามันหนัก ด้วยอำนาจของอุปทานด้วยความรับผิดชอบด้วย อุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันหมดไปมันก็หนักด้วยความรับผิดชอบอีกอันหนึ่งแง่หนึ่งของมัน ราอยู่มันจากกันตา หามาอยากอยู่กับไปสิ เกิดมานี่กันนานแล้วได้อะไรบ้าง ก็มีแต่เพียง ขา สองแขนสองหัวหนึ่ง ก็เท่าเดิมไม่เห็นมีอะไรจะเพิ่มเติมขึ้นมาพอที่จะ เพลิดเพลินรื่นเริงบันเทิงเพื่อหวังนั้นหวังนี้อะไรจากอันนี้ต่อไป นี่มันก็ไม่มี นี่เอามันจะจนกระทั่ง จิตกับโลกธาตุมันอยู่ด้วยกันก็เหมือนมันไม่มี มันไม่มียังไงก็จิตดวงนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับอะไร ไม่ไปว่าไม่ไปสำคัญว่านั่นมีอันนี้มีอันนั้นดีอันนี้ชั่ว จิตเป็นจิตสิ่งนั้นเป็นสิ่งนั้นต่างอันต่างอยู่ต่างอันต่างจริงไม่ยุ่งกันแล้วมันจะมีอะไรมันเป็นโลกธาตุอยู่ในหัวใจเมื่อหัวใจไม่ไป กว้านโลกธาตุมาแบกมาหามให้หนักเท่านั้น มันมีเท่านั้น นี่ผมวิตกวิจารณ์กับหมู่กับเพื่อนเป็นห่วงเป็นใย มากถึงเรื่องปัญญา ความแยบคายมันเห็นอยู่ทุกแง่ทุกมุมทุกระยะ อันนี้แหละ ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาเพ่งโทษหมู่เพื่อนผมเป็นอาจารย์ของหมู่เพื่อนสอนหมู่เพื่อนบกพร่องตรงไหนเหมือนกับนักมวย ครูกับนักมวยเขาต่อยกันนั่นเอง เวลาฝึกซ้อมกันครูกับ นักมวยฝึกซ้อมกัน นี่เขาเล่าให้ผมฟังเขาเป็นครูมวย อ่า นี่ที่เรื่องพูดผมก็ไม่ได้ไปเป็นนักมวยเป็นครูมวยอะไร แต่อยู่กับโลกมันก็ต้องได้ยินได้ฟังได้เห็น เวลาต่อยกันต่อยกันไปนี่อย่าเปิดตรงนั้นนี่ครูนะบอกนะ ต่อยไปต่อยไปอย่าเปิดตรงนั้น แล้วก็ต่อยไปต่อยไปพอครั้งที่สามก็ปั้วนี่ ใส่ปึงเข้าไปแล้วครูน่ะ พอสมมติว่าเปิดตรงนั้นอะไรจะขึ้นตรงนั้นนี่ สมมติว่าศอกจะเข้าตรงนั้นหรือหมัดจะเข้าตรงนั้นหรือเข่า หรือเตะ มันจะเข้าตรงนั้นไม่บอกเป็นเพียงว่าจะเปิดตรงนั้นจะเปิดตรงนั้น พอถึงครั้งที่สามก็ปั้วเข้าไปเลยพอเตะก็เตะเลยจะเปิดตรงนั้นนาน นี่เป็นครูเป็นผู้ต่อยเป็นผู้เตะ ไม่ได้ตาย ไม่ได้เจ็บมากเหมือนผู้ต่อสู้ต่อย ถ้าเผยคู่ต่อสู้อย่างนั้นแล้วเสร็จนี่ เพราะฉะนั้นครูจึงต้องเตือนเรื่อยทั้งต่อยทั้งเตือนอยู่งั้นตลอด นี่เขาพูดให้ฟังมันก็ชัดละสิ จะเปิดตรงนั้น จะเปิดตรงนั้นบอกพอครั้งที่สามปุ๊เลยจะเปิดตรงนั้นนะ ทีนี้ นักมวยมันก็เข็ดมันก็รู้เลยสิฟัง เขาไม่ได้ต่อยให้ตายนี่ ต่อยฝึกซ้อมกันเพื่อความชำนิชำนาญเพื่อความรอบคอบตัว รักษาตัวได้ได้ชัยชนะ เขาฝึกกันเพื่อนั้นต่างหาก อันนี้ก็มองเห็นที่ไหนก็เหมือนกับว่าจะเปิดตรงนั้นดูดูดูที่ไหนก็เหมือนกันดูเรื่องอะไรก็เหมือนกับว่าจะเปิดตรงนั้นนั่นเอง มันเห็นอยู่ชัดๆ แสดงว่าปัญญาไม่ได้ใช้ แล้วก็พูดอยู่แล้วว่าอะไรแหลมคมยิ่งกว่ากิเลสในหัวใจของเรานี่ ในโลกธาตุนี่ไม่มีอะไรแหลมคมยิ่งกว่ากิเลส ใช้แบบทื่อๆก็ไปให้เขาต่อยเขาตายเฉยๆได้หรือ ฝึกต้องซ้อมสิ สติปัญญาหุงต้มกินไม่ได้นี่ ฝึกหัดใช้พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสันหลายคม ต่อไปมันก็ค่อยเข้าใจของมันเองพอมันได้ผลมันก็เข้าใจ แล้วมันก็มีแก่ใจ ก็ต้องคิด หลายครั้งแล้วผมก็ไปที่นู่นกระดูดก็ดื่มเพราะเห็นผลไปเรื่อยๆนี่ แล้วปัญญาเขาค่อยแตกกระจายออกแตกกระจายออกตั้งแต่ส่วนหยาบแล้วก็ซึมซาบไปถึงส่วนละเอียดส่วนละเอียดเข้าไปมันเหนือเหนือปัญญาไปได้ไง นี่จนกระทั่งเข้าถึงที่มันเลย นี่แต่ปัญญาสติกับปัญญาไปด้วยกันนั่นแหละเมื่อถึงขั้นมันเป็นอันเดียวกันแล้วแยกไม่ออกนะ สติกับปัญญา แยกไม่ออกมันไปด้วยกัน เห็นอย่างพอจิตกระเพื่อมนะ กระเพื่อมปรุงมันถึงขนาดนั้นนะมันถึงทันกันเมื่อถึงขั้นมันทันกันแล้ว พอจิตความที่จิตปรุงนั่นคือกระเพื่อมแล้วนั่นการกระเพื่อมนั่นแหละคือการปลุกสติปัญญาซึ่งมันจ่อตัวอยู่อย่างนี้แล้ว พอกระเพื่อมพับมันรู้ทันทีเลย ดับพับ เอาดับดับพับลงไปก็ตามตามพ้น ถ้ามันปรุงขึ้นมาด้วยสมุทัยเนี่ย มันจะไม่นั่นนะมันตามพ้นกัน หลายครั้งแล้วหนมันก็ทนไม่ไหวขาดสะบั้นไปได้นะ สัญญาเป็นของฝึกได้ ฝึกไม่ได้พระเจ้าไม่สอน ในตัวของเรานี่ฝึกให้เป็นคนดีได้ ถ้าเราไม่ยอมเชื่อกิเลสเสียว่าจนไม่มีครูมีอาจารย์มีศาสดาอยู่ภายในใจแล้วอย่างไรก็ต้องได้ สำคัญที่มันเชื่อกิเลสจนเป็นยิ่งกว่าพ่อกว่าแม่กว่าครูกว่าอาจารย์กว่าศาสดาไม่มีทางถ้าอย่างนั้น คนที่เชื่ออย่างนั้นแหละคือคนที่ จะทำตัวให้จมที่สุด ไม่มีทาง ยิ่งปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมเขาละเอียดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครูอาจารย์ยิ่งเป็นเหมือนแว่นใช่ไหมเออ เหมือนแว่นสองทางเดียว ท่านพูดคำไหนเนี่ยมันซึ้งซึ้งเข้าไปเพราะเป็นทางที่เราจะเดินที่จะก้าวไปตามท่านนี่ ท่านรู้แล้วท่านเห็นแล้วพูดตรงไหนไม่ผิดนี่ แล้วคนอื่นมาพูดพูดไม่รู้ เอาคำจำมาพูดเอาคำในฐานะว่าตัวเป็นอาจารย์ตัวเป็นมีอายุพรรษามาพูดมันเข้าความจริงไม่ได้นี่ความจริงมันไม่ชูไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อายุพรรษามากน้อย ความจริงคือความรู้จริงเห็นจริง จะเป็นขั้นใดก็ตามพูดได้เต็มปากนี่สำคัญตรงนี้เพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์องค์ใดที่ท่านมีความชำนิชำนาญนั่นผ่านไปแล้วแยกออกมาแล้วเรารู้ทันที จับปุ๊บจับปุ๊บเลยว่ามันถูกนี่ไม่จับได้ไง เราหาที่ยึดอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นอย่างท่านอาจารย์มั่นเป็นต้น แยบออกมาเท่านั้นแหละผึ่งเลยกิเลสมันขาดไปเลย ความสงสัยของเราที่เคยมีอยู่ใน จุดนั้นขาดสะบั้นไปเลย นั่น เนี่ยถึงถึงขั้นมัน เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อหรือถึงขั้นมัน ช้างประจำควานมันประจำจริงๆนะ ผมเป็นมาแล้ว ใครมาสอน มาพูดถึงสี่สิบห้ามันดูถูกได้ภายในใจภูมิจิตขนาดนี้มาสอนเราได้นั่นน่ะ คือไม่ยอมฟัง เหมือนมันลูบคลำให้เราดู แทนที่จะมาสอนเราให้เราได้ สติสตังให้มีทางเดินไปนั่นกลับมาลูบมาคลำเหมือนคนตาบอดให้เราดูให้เราเห็นนี่ แสดงว่าภูมิอย่างนี้ยังมากล้าสอนเราได้อยู่นะ มันเป็นอยู่ภายในใจนะ พูดง่ายๆว่าก็เรารู้แล้วนี่ เพียงพูดออกมาตอนนั้นก็เห็นเห็นความผิดแล้วนี่แล้วจะเอาอะไรมาสอนเราให้ยิ่งกว่านี้ได้ล่ะนั่น นี่มันเป็นในหลักธรรมชาติของจิต ที่ว่ามันไปช่องเดียวของมันจริงๆ เวลาเข้าเข้าถึงขั้นละเอียดของธรรมแล้วมาสอนตรงสี่ถึงห้าไม่ได้นะ ผู้สอนต้องเป็นผู้มีภูมิเหนือนี้ หรือผู้ภูมิมีภูมิเท่ากันพูดกันก็เป็นเครื่องเสริมกันเห็นด้วยกัน หาที่ค้านกันไม่ได้เพราะรู้ด้วยกันเห็นด้วยกัน แต่ผู้ที่เหนือกว่าถ้าเหนือกว่าเรานี่เปิดช่องให้เราเห็นทันที ทันทียอมรับทันทีก้าวตามทันที นี่แหละภาคปฏิบัติเหมือนกับว่าถอดจากจิตดวงนี้ใส่จิตดวงนี้ ที่เรียนมามากน้อยนั้นมันก็เหมือนยาทั้งหีบทั้งตู้นั่นแหละ ยกกันมาทั้งหีบทั้งตู้มา ทุ่มแต่คนไข้มันเกิดประโยชน์อะไรนอกจากทำให้คนไข้ตายเท่านั้น หมอผู้ชำนิชำนาญมาแล้วในเรื่องอยู่เรื่องยาแล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องไปเอายามาทั้งหีบทั้งตู้เลย เขาถามอาการเท่านั้นตรวจดูแล้วปั๊บเขาจะไปเอา ยาที่เหมาะสม กับที่เขาตรวจแล้วว่าเป็นโรคชนิดนั้นควรจะแก้ด้วยยาอย่างนั้นควรฉีดเขาก็เอาน้ำนั้นมาฉีดหลอดสองหลอด เท่าที่เห็นว่าจำเป็นเท่านั้น อันนี้ธรรมะก็เหมือนกันไม่ใช่จะไปยกมาทั้งพระไตรปิฎกมาทุ่มกันทุ่มกันทุ่มก็เหมือนอย่างแบบ ยาทั้งหีบมาทุ่มกันนะให้ทุ่มคนไข้มันตายทิ้งหรือเปล่า มาเฉพาะที่เหมาะกับ ผู้กำลังดำเนินอยู่ในจุดนั้นจะต้องแก้ไขด้วยวิธีนั้นเท่านั้นนะปั๊บลงไปตรงนั้น มันพังทลายเลยนะ ไม่ได้พูดมากนักปฏิบัติ ยิ่งเข้าไปละเอียดเท่าไหร่ยิ่งไม่ได้พูดมากเลย ใส่ปั๊บเข้าไปแยบเดียวเท่านั้นได้ความได้ความ ผมมันเป็นมาแล้วนะ แต่ว่าทิฏฐิมานะก็มา จิตมันไม่ได้ลงด้วยนะว่ามันเป็นทิฏฐิมานะนะ มันต้องการของจริงๆมาพูดปลอมๆให้เราฟังได้เลย จิตเป็นของฝึกได้ กิเลสมันเป็นของเครื่องแฝงไม่ใช่ เป็นของดั้งเดิมไม่ใช่เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆเหมือนจิต จำไว้ให้ดี จิตนี้เป็น ธรรมธาตุ มโนธาตุธรรมธาตุแท้ๆกิเลสแม้จะเป็นอวิชชาเรียกขนาดไหนมันก็เป็นสมมุติ มันแทรกอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นจึงแก้ได้เพราะเป็นสิ่งที่แฝงอยู่กันอยู่ไม่ใช่เป็นเนื้อหนังอันเดียวกัน แท้ จึงแก้ได้ไม่ว่ากิเลสประเภทใดไม่ว่าความรักความชังความโกรธความเกลียด ชนิดหยาบชนิดกลางชนิดละเอียดมันเป็นเหมือนกาฝากมันอยู่นั้นไม่ใช่ตัวจริงมันเกิดอยู่กับต้นไม้ต้นนั้นจริงแต่มันเป็นกาฝาก มันไม่ใช่ต้นไม้ต้นไม้ต้นนั้นแท้ มันหากสร้างเนื้อสร้างเนื้อสร้างหนังสร้างตัวของมันสร้างกิ่งใบดอกผลของมันขึ้นในต้นไม้นั้นโดยอาศัย เอาต้นไม้นั้นเป็นอาหารของมันนี่ก็กิเลสมันสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาภายในจิตใจมันเอาใจของเรานี่เป็นอาหารของมัน เพราะฉะนั้นจึงต้องแก้มันได้มันเป็นกาฝาก ทำไมแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้คนดีได้ไงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้ไง เป็นศาสดาของโลกได้ไง ทำไมเราจะนำมาแก้เราแก้ไม่ได้ ถ้าเราไม่เป็นคนหมดสาระคุณเสียอย่างเดียวเท่านั้นมันต้องแก้ได้ ถ้าจะเอาความรู้ความเห็นของกิเลสมาเข้าทำลายสาระคุณจนหมดกลายเป็นคนหมดคุณค่าหมดหวังไปแล้วมันก็สิ้นท่า หาความหวังไม่ได้แล้วเป็นคนไข้ของนี่คอยตั้งแต่ ลมหายใจ นอนเข้าเข้าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เท่านั้น พวกเรามันไม่ใช่ประเภท ไอ ซี ยู นี่นะ มันประเภทที่จะต่อสู้กันได้กับกิเลสโทษคุณมันก็เห็นอยู่กับใจอยู่แล้ว ฮ่าคราวนี้รู้สึกเหนื่อยนะ ครั้งที่สองเหนื่อย ที่แรกยังไม่เหนื่อยเลย ครั้งนี้รู้สึกเหนื่อย หาว่าว่าไปแล้วเอาละเออนะให้